สวัสดีครับ อี พี นี้ก็เราก็จะมาช่วยกันเก็บเต็นท์ต่อนะฮะ เอฟ ซี ส่งเต็นท์นะฮะ
ตอนแรกผมนึกว่าแยกไว้ของของเขาไปเขาเรารู้
เลื่อนมาด้านนี้นะ
เอาเอาเอานี่ไปแบบนี้ไปเลย หาไปเลย เออหาไปเลยสอง บอบอเอาไปหาไปเลย หมด ตัวนั้นก็เกี่ยวตัวนั้นมันมัดลักไว้ซื่อ
นี่เนี่ยนะโบเมนเมียของ เดี๋ยวเดินมาบอก
พี่หนุ่มพี่หนุ่มยังใส่เสื้อ ซ้อนอีกเหรอเนี่ย
เนาะเฉยๆถอยได้หมดเลย
ผมหนุ่มนึกว่าเสื้อซ้อน
เสื้อสองตัวไง แต่ว่าผมไม่เป็นไรผมไม่หนาวไม่ร้อนหรอก
เสร็จแล้วฮะแล้วก็ จะ ขึ้นรถไป
ไปสักไปสักสองสามสองสามคนไปได้
ไป
ไปห้าคนไหนไปสามคนได้
ก็ กล้องกล้องเฮียนั่นน่ะ
ห้าคนไหน
กล้องดูที่โบแดงเฮียนั่งไห้นะ
เฮ้ยพอนะเอาเอาพี่เนี่ยไปคนเดียวก็พอแล้ว
มา
ไปไปไปสามคน
มามา
ไปน้ำกันได้ไปน้ำกันไป บ่ได้บ่ได้ มามามา
มาขึ้นไป
ฮะ
คือเราอาศัยเวลาเราไปคราวเดียวเรารีบมา เราไม่ได้ไปอู้งานเราไม่ได้อืดอาด
ฟังฟังฟัง
เราไปเข้ามาเดียวมาไม่เกินสิบนาที
หัวหน้าก่อนฟังหัวหน้าก่อน
ตั้งกล้องตั้งกล้องหัวหน้าอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเต้นเต้นท่อกันแม่เมื่อกี้ผมไปสี่คนเองแม่
เออแต่นี่ไปหกคน
ไปสักไปสักไปสักไปสามคนกับพ่อเดี๋ยวนะเดี๋ยวมาหัวหน้าเดี๋ยวมาไป
หัวหน้าผ้าซิ่งแล้ว
เจ้าหัวไปไหนมามันถึงจะสาบ
เดี๋ยวเดี๋ยวพวกแกสิไปยัง
จักที่ไปใส่ละ
ไปลงมองไหนนี่เดี๋ยวหัวหน้าไปลงมองไหนไอ้
สุเทพลูกสุเทพลูก
เจ้าก็ไปกับเขา
สุเทพลูกสุเทพไปแล้วเมื่อกี้
โอเคเลยโอเค
ท่าหน่อยท่าหน่อยเอ็กหน่อยเอ็กหน่อย
ไปแล้วนะฮะ ห้าคนหกคน
เดี๋ยวลงท่าเดี๋ยวลง
โอ้รถแรงอ่ะไป
โอ้ย
เอาเอา
เหลือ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 เต้นสองสามคนนี่นะ
เออ ไปแล้วนะฮะ แรง รถแรงมาก
เราก็มาเก็บ เต็นท์รอนะฮะ
อ่าฮะ
ของเทศบาลกุดเรือคำจะมีทั้งหมด
ประเด็นของมุกกี้อยู่นี่นะ
รีบไปส่งก่อนสี่
เอาไปจนเบิดไหม
เหลืออีกสิบสองหลัง
มาพี่พ่อลูกพูดอะไร ลูกเสือกับลูกเสือมาพี่
เสือกับลูกเสือ
เอาลงพี่เอาลง เอาเท่าที่มีเท่านี้แหละแก้ไป
มาบิ๊กมามา
เอาเต็นท์ลงครับส่งเทศบาลให้หมด
เอาเก้าอี้เดี๋ยวนะเด็กๆเอาเก้าอี้มาไหม
ฮะไม่ได้
ไปเจ้าที่ไปใช้เจ้าก็ไปไป ถ้าเจ้าไปเห็ดเบียกเห็ดงานไป ไปไปที่ไปใช้กันไป
รู้ไหมพี่จะไปไหน
ไปกี้ ไปไปไป มาแม่ลูกเสือสองสองคนอ่ะ
เออพี่เสือเอาเอาเสามาเอาเสาหนึ่งสอง
เอาโลจากเรา ทับข้อเจ้าแล้วแม่
เอา
ยกขึ้นเรียกยกขึ้นเรียก
ไม่ถึงนะ ดึงได้ไหมน่ะ โอเคโอ้ย
เอาเนาะ เอาเด้อเด้อเด้อ ไปเด้อจะไปเด้อเอายกเอาขาลง โน่โน่แบกแบกโน่
แบกไป
อันนี้ก็ยิงคู่เลยเว้ย มันล้วนตัวไอ้ทีม เอา แม่เอฟซีข่อยคือหัวความแล้วก็ดีเนาะ
เอ้า อะไรปังเลยคลิปนี้ปัง
ปังเอฟซีหัวแตก
เออแสนวิวอ่ะ
เก็บเต็นท์นะครับผม
โน่ใส่รถโตไปเอามาเอาเอาโซฟาไปเก็บด้วย